Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
ทำธุรกรรมทางออนไลน์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทาง โซเชียลนะครับ มันจะสะดวกนะครับ แต่การที่สะดวกนะครับ มันก็เป็นให้พวกมิจฉาชีพนะครับทำการหลอกลวงนะครับ ซึ่งตอนนี้
เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พันตำรวจเอกเมธาวิทย์ประดิษฐ์ผล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี รักษาราชการแทนผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา พร้อมพันตำรวจโทผดุงพงศ์ดุกสุขแก้ว รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองพัทยา และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน จับกุมผู้กระทำผิดร่วมกันฉ้อโกง โดยแสดงตนเป็นคนอื่นโดยทุจริต นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จตามหมายจับของศาลจังหวัดฉะเชิงเทราที่ สองหกสี่ทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยพันตำรวจเอกเมธาวิทย์ประดิษฐ์ผลเปิดเผยว่า กลุ่มคนร้ายมีพฤติกรรมเปิดร้านจำหน่ายเสื้อผ้าออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก มามี่ไซต์ เป็นลักษณะเสื้อผ้าแฟชั่น เมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อสั่งซื้อสินค้าจะต้องโอนเงินมัดจำก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโอนเงินเสร็จแล้วก็ไม่สามารถติดต่อผู้ต้องหาได้อีกเลย และไม่ได้รับสินค้าแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมใช้โปรแกรม WhatsApp ติดต่อผู้เสียหาย อ้างว่าเป็นนักธุรกิจชาวต่างประเทศ ต้องการส่งของขวัญมีค่าให้กับผู้เสียหาย แต่จะต้องโอนเงินค่าธรรมเนียมให้ก่อน แต่ก็ไม่ได้รับของแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามอยากฝากเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ กลุ่มมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในสังคมออนไลน์ มาทำให้เหยื่อหลงเชื่อ แล้วหลอกโอนเงิน ทำให้มีผู้เสียหายหลายราย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งติดตามการเคลื่อนไหวของคนร้ายโดยตลอด ซึ่งก็สามารถจับกุมได้แล้วหลายคดี ทั้งนี้หากประชาชนมีเบาะแส สามารถแจ้งได้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจใกล้เคียงได้ทันที
ฝากเตือนนะครับในเรื่องของการทำธุรกรรมทางออนไลน์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทาง โซเชียลนะครับ มันจะสะดวกนะครับ แต่การที่สะดวกนะครับ มันก็เป็นให้พวกมิจฉาชีพนะครับทำการหลอกลวงนะครับ ซึ่งตอนนี้ มีจำนวนมากนะครับ หลอกลวงในเรื่องของการซื้อขายอย่างในเคสนี้นะครับ ในเคสนี้ก็ผู้ต้องหานะครับ เปิดบริษัทแล้วก็ทำ ธุรกรรมโดยเปิดร้านขายเสื้อผ้านะครับ แล้วหลอกให้ หลอกให้ผู้เสียหายนะครับมาซื้อนะครับ โดยหลอกให้มัดจำครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งจำนวนเงินเนี่ยสูงนะครับ ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยตั้ง เก้าแสน บาทนะครับ แต่นี้ก็หลอกให้โอนค่ามัดจำไปครึ่งหนึ่ง สี่แสนห้า นะครับ ก็พอหลอกเสร็จก็ปิดเฟซนะครับ ปิดเฟซหนีเลยนะครับ ปิดเฟซหลบหนีไปพร้อมเชิดเงินไปนะครับ ทาง สืบสวนเมืองพัทยานะครับ ก็ ติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้นะครับ ก็คงฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งซื้อของตามออนไลน์นะครับ ตอนนี้ มีมากนะครับ มีมากทั้งคนซื้อถูกหลอก แม่ค้า ก็ยังถูกหลอกบางเรื่องนะครับ แม้กระทั่งมีการ ยิงยิง ad นะครับ แล้วมีการแฮ็กข้อมูลเข้ามานะครับ แฮ็กข้อมูลเข้ามาของ Facebook เรานะครับ เราฝากเตือน ในเรื่องของ Facebook นะครับ ท่านที่เล่น Facebook เนี่ย ต้องระมัดระวังในการ การทำ ธุรกรรมในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เพราะตอนนี้มี มีการหลอกแอปพลิเคชันให้เชื่อมโยงกับ Facebook นะครับ พอเราพอพอเราไปสมัครแอปพลิเคชันเนี่ย ปุ๊บนะครับ มันก็จะให้เรากรอกเรากรอกเอ่อ password นะครับ password และอีเมลนะครับ พอคนร้ายได้ password อีเมลเราไปนี่ปุ๊บก็มาแฮ็กข้อมูลของเราเลยนะครับ พอแฮ็กข้อมูลของเรามันก็จะดำเนินการหลายเรื่อง ซึ่งก็จะมีที่ผ่านมาก็จะมีแบบหลอกไปยืมเงินบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนหลังนี่ครับ เข้าไปในเพจของแม่ค้าต่างๆนะครับ แล้วก็ไปยิง ad โปรโมทสินค้านะครับ ให้เราถูก รูดเงินจากบัตรเครดิตที่ผูกไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลอก หลอก ดูดเงินทาง ทางบัตรเครดิตด้วยนะครับก็ฝากเตือนนะครับ แล้วก็การซื้อขายสินค้านะก็ต้องดูให้ดีนะครับ เพราะมีการรีวิวรีวิวสินค้าปลอม ร้านไม่มีจริงนะครับ ของไม่มีอยู่จริงนะครับ ใช้บัตรประชาชนคนอื่นมาไปบัตรประชาชนซึ่งให้โอนเงินเป็นอาจจะเป็นไปจ้างมานะครับ อย่างนี้ก็ต้องระวังนะครับ ต้องมีการตรวจสอบให้ดี แล้วก็ ต้องร้านค้าที่เชื่อถือได้จริง ๆนะครับ เพราะตอนนี้ หลอกลวงกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ตำรวจเราก็ระดม ใช้ทางเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าประชาชนเดือดร้อนมากครับ ก็คงฝากเตือน มายังพี่น้องประชาชนครับ ในจังหวัดชลบุรีและทั่วไปด้วยครับ ขอบคุณครับ